รู้สึกว่าแสงมันมืดไปป่ะมันมืดไปเลยป่ะ
อ๋อหนูไม่ค่อยเก่งเรื่องแสงหนูถ่ายแต่วิดีโอ
ตอนแรกมันสว่างนะ ไม่คือตอนแรกมันสว่างนะ
แต่ว่าชอบมาก คือผมโคตรหล่อเลย ชอบมากเลย เพราะอะไรนะเพราะอะไรชอบ หน้าโคตรแป้น อ๋อเหรอครับ แต่ผมไม่หล่อเลย ชอบชอบชอบ สวย สวยมาก มีไฮไลท์สีขาวด้วย ไฮไลท์ไฮไลท์ ชอบมากหล่อมากครับ มาจากไหนครับ
เพลงสุดๆอ่ะ มิวสุดๆเพลง เพลงใช่อ่ะ
เดี๋ยวโทรบอก โทรบอกไหม
ที่พัก คือทุกสิ่งที่มีความหมาย เพื่อเคียงชิดใกล้ เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอก จะต้อง กับเรื่องราวที่ใครคงเห็น แต่ฉันเอง ไม่
พี่ รบกวนพี่หน่อย เอา กล่องข้างหลังนะพี่
กระดาษนั้นมีความหมาย เพราะรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พัก
ได้อีกเป็นพันอ่ะ ได้อีกเป็นพันลูก
สายตา
สายตา สายตา สายตา ขอท่าเมื่อกี้แล้วโพสมาที่กล้องได้ไหม
ไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคง มีแต่เธอ เป็นความหวังและความใจ พร้อมจะเก็บ สิ่ง ทิ้งความสุขทุกอย่าง และจะทำตาม สัญญา ที่เรา
ตอนนี้นะจ๊ะ เดิน